กราบสบายดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสมุทุกคนมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องสมใจกันแล้วพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น้องใจก็อยู่นาเด้อพี่น้อง มานั่นมันพี่น้องว่าจะเมื่อเฮือนพี่น้องแต่บ่ได้ปรึกษาทางแม่ไอ้ต้อมและก็แม่ตู้และก็แม่น้องสมใจนำพี่น้องก็น้ำใจก็ว่าโอ้บ่พี่น้องต้องขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องที่บอกพี่น้อง ที่แบบอันนั้นพี่น้องแล้วน้องใจก็อันนั้นปู่ปู่ว่าเอ้าบอกก่อนจึงไปลูกน้ำใจบอกว่าเอ้าพอแล้วเฮ็ดเวียกนี้ก่อน บางทีก็วันที่ยี่สิบแปดเลยเมื่อบ่ต้องเมื่อแบบ อันนั้นพี่น้องเวียกให้นางไปเฮ็ดบางทีก็น้ำใจเมื่อวันที่ยี่สิบแปดน้ำน้องสมใจก็เฮ็ดคืนเวียกทำเนาะพี่น้องเนาะน้ำใจตอนนี้หิวข้าวเลยพี่น้อง ตอนนี้ประมาณเท่าไหร่เว้ยจักโมงล่ะประมาณสิบโมงแล้วพี่น้องแต่เช้าเลยยังบ่ได้กินข้าวพี่น้องน้ำใจก็บ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อคลิปเด้อพี่น้องเด้อน้ำใจตอนนี้เวียกหลายแฮงนะพี่น้องมือน้ำใจเบิ่งบาดมาเลยพี่น้องนะน้ำใจบาดทั้งมือหัวนำพี่น้องตีนก็หมดพี่น้องคนลำมันนำพี่น้องเฮ็ดหยังเวียกหนักพี่น้องเอ้ยก็แบบเขาดุดเลยพี่น้องสวนมันน้องน้องต้อมเนาะเนาะเนาะเสียงเสียงรถดุดนะพี่น้องได้ยินอยู่บ่
เสียงรถดุดมันพี่น้อง
เขาดุดพี่น้องน้ำใจกะเฮ็ดเวียกพี่น้องกะบ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องเนาะมีแต่เฮ็ดเวียกนั่นแหละพี่น้องน้องใจต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเนาะเนาะพี่น้องอ่านหลายคนก็ยังจะเบิ่งน้องใจเฮ็ดหยังเฮ็ดหนังพี่น้องน้องใจก็บ่มีเวลาพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องเพราะเวียกมันหนักโพดพี่น้องนี่ก็ออกกินข้าวจังหน่อยเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องหิวข้าวน้ำใจจนเป็นกระเพาะเลยมึนหัวนำพี่น้องหิวข้าวเลยค่ะพี่น้องพี่น้องก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อๆไปเด้อพี่น้องบางทีน้ำใจน้ำใจบ่ได้เหนื่อยปานใดน้ำใจจะตายตอนนี้ก็เหนื่อยมากๆเลยพี่น้องตีนก็ยังหนักพี่น้องมือก็หลอกมาเลยพี่น้อง
หามันบ่เห็นเด้อ เจ็บเนาะ
มือน้ำใจจนสั่นพี่น้องหลอกมาเลย
หามันจะบ่เห็นเด้อพี่น้อง
โคตรเจ็บเลย พี่น้องน้องตอมไปเบิ่งน้องกองเลยพี่น้องน้องกองให้หนักตัวนี้พี่น้องก็พี่น้องเนาะน้ำใจกับแบบแบบน้ำใจเว้าแล้วพี่น้องก็น้ำใจตอนนี้ก็ไปล้างมือพี่น้องก็ล้างมือก็บอกพี่น้องก่อนพี่น้องว่าน้องใจเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังถึงบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะก็แบบน้องใจเว้าพี่น้องเวียกมันหนักมันหลายพี่น้องก็บ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้องถ่ายคลิปเดี๋ยวก็ก็ยากปิดปิดเปิดปิดเปิดพี่น้องเบิ่งน้องตอมหาน้องกองให้พี่น้องเอาพี่น้องสำหรับคลิปน้ำใจก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องน้ำใจก็ตัวไปกินข้าวแล้วก็บิดต่อพี่น้องเดี๋ยวเข้าห้องพี่น้องเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้น้ำใจขอลาไปก่อนพี่น้องขออนุญาตตั้งกล้องก่อน เอ้ยบ่ได้ตีน น้ำใจกะ ขอให้พี่น้องกดไลค์และกดแชร์พี่น้องเห็นบ่หัวน้ำใจ และกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้น้ำใจก็ขอลาไปก่อนพี่น้องขอพยายามติดตามน้ำใจติดตามที่ช่องปุรินเด้อพี่น้องให้พี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊ายบาย